ทนไม่ไหว ทนไม่
เบน
ไหว ใจจะขาด
เบน
แม่ได้ แม่ อนาถ เราเพียงใจ
เบน
โอ๊ย
ล้มทั้งเรื่อง อีเพียงโดนหมาล้อ ถึงว่าสิ เดินแบบนี้ เพียง
โอ๊ยพี่โจนทำไมเจ็บขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้โหไม่เจ็บอะไรละหมอใช่นะมึง
ลูกฉันคลอดแล้วยัง
อีเพียง ลูกมึงเป็นผู้ชาย
จริงเหรอพี่
หน้ายาวเฟ้ยเลย
แล้วทำไมลูกฉันไม่ร้องเลยล่ะจ๊ะ
มันยังไม่อยากร้องอะสิ
หมายความว่าไงอะ
ลูก
ลูกไม่ไหวแล้วเอาลูกมาให้ฉันดูก่อนทำไมลูกไม่ร้องเลย
ไม่ต้องดูเดี๋ยวค่อยดู
ทำไมมีอะไรลูกฉันเป็นอะไร
มึงอยากดูใช่ไหม
ฉันอยากดู
อยากดู
เพียงใจเห็นลูกของตนเป็นม้าทอง หมดสติไปแล้วครับ